แต่เห็นว่าเคยโดนรุม100 กว่าคนด้วยเหตุการณ์มันเป็นยังไงมันเป็นศึกใหญ่เลยใช่ไหมอันนี้ที่คนเขาว่ากันมา
ศึกใหญ่
ครับ
3 วัน 3 คืนปี 54 เรื่องนี้รู้กันทั้งปัตตภีใครที่เคยติดคุกรู้หมดถึงจะอยู่คนละเรือนจำก็ตามเขียวหวานหม้อเดียวผิดใจกันตอนแรกยังไม่เท่าไหร่ก็การกินอยู่ยังพออยู่ได้แต่พอน้ำท่วมที่ปทุมเนี่ยนะครับท่วมมาจากรอบๆก่อนท้ายน้ำหลากเข้ามาในเรือนจำเขาเป็นพื้นที่ต่ำพื้นที่ลุ่มการเป็นอยู่เนี่ยเริ่มจากตัวใครตัวมันแล้วบ้านป่าเมืองเถื่อนเขียวหวานหม้อเดียวเนี่ยทำให้เกิดศึกสงครามนี้ครับผม3 วัน 3 คืนเชื่อไหมผมเนี่ยกว่าจะแกงเขียวหวานได้หม้อนะผมต้องเอาเรือเนี่ยเอามาคว่ำลงแล้วดึงลงใต้น้ำเพื่อให้มีอากาศอยู่ในใต้ท้องลำเรือนึกภาพออกใช่ไหม
อ่ะ
ก่อไฟกันในนั้นหุงต้มแกงเขียวหวานเพื่อไม่ให้กลิ่นมันเล็ดลอดออกไปโหเจ้ากรรมมันออกไปจนได้กลิ่นฟุ้งเลยทีนี้ผมก็พยายามประคับประคองแล้วสุดท้าย3 วัน 3 คืน
เห็นเขาว่าเขาตะโกนด่าคุณด้วยเพื่อท้าทายให้คนออกมาเขาคนเหล่านั้น100 คนตะโกนด่าคุณว่าอะไร
มันก็ชี้หน้าบอกผมว่าซุยหมุยตุ้ยลุยหมุยลุยมุยซุยหมุยตุ้ยหม้อมึงจะเข้ามายุ่งนะอย่ามาเสือกนะไอ้อ้วนโบโซ่ไอ้อ้วนตุ้ยนุ้ยคำว่าตุ้ยนุ้ยเนี่ยมันแรงมากนะ ขึ้นเลยนะโหด่าพ่อด่าแม่ไม่โกรธเราสวนทันทีสวนทันควัน
สวนไปว่า
เช็ดหย่อซ้อมหมูล้อมหมุยซุยมุยซุยลุยลุยมุยสุยขุยนะครับผม ขึ้นเป็นชุดเลยจุดเกิดเหตุมันเป็นร้อยพอผมเห็นปุ๊บเป็นร้อยปุ๊บผมถามว่าตัวไหนทำเพื่อนกูซุยหมุยลุยคูนู่นะครับวัดแทงเปิดไปซุยมุยซุยมุยไหนตัวไหนด่ากูเดินแทงไป100 คนวิ่งหนีผม เหตุการณ์ที่เล่าทั้งหมดเกิดขึ้นใต้น้ำ อันนี้คือเรื่องจริง